ภูเวียงเมืองเก่า ศาลเจ้าจอมปากช่อง พัทยาสองโสภิน เกาะกุดหินหาดสวรรค์ศรัทธามั่นหลวงปู่ที ชมวิถีถิ่นควายไทยกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลภูเวียงทุกท่าน รายการข่าวประชาสัมพันธ์ช่วงเช้า 7:30 น.ถึงเวลา 8 นาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ทางเทศบาลตำบลภูเวียง ซึ่งนำโดยท่านนายกทิวสุดาศรีสุรพล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูเวียง ได้นำข่าวสารสาระความรู้มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับฟังกันเสียงตามสายสำหรับวันนี้เจอกันในวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 8 ค่ำเดือน 12 วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางเทศบาลตำบลภูเวียงนะคะ ข่าวแรกเป็นประกาศประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับเรื่องของ การจัดงานโครงการประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ตามประกาศสำนักราชพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สวรรคต ลงวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 และตามที่ทางเทศบาลตำบลภูเวียง ได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2568 ในวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ณ บริเวณฝายหลวง เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป โดยมีกิจกรรมต่างๆภายในงาน เพื่อให้การจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช 2568 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเหมาะสมสอดคล้องกับห้วงเวลาของการถวายอาลัย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เทศบาลตำบลภูเวียง จึงขอประกาศงดกิจกรรมในบางกิจกรรม ดังนี้ 1. งดกิจกรรมการจัดขบวนแห่นางนพมาศ งดกิจกรรมการจัดประกวดนางนพมาศทั้งสองประเภท งดกิจกรรมการแสดงมหรสพเต้นรำดนตรี งดกิจกรรมการจุดพลุดอกไม้ไฟ งดกิจกรรมการจัดเลี้ยงโต๊ะจีน ทั้งนี้เพื่อเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี บำรุงศิลปะจารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นให้คงสืบไป ทางเทศบาลตำบลภูเวียงได้มีกิจกรรมการแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมการขอขมาแม่น้ำคงคา กิจกรรมการลอยกระทง มีการจัดเตรียมตกแต่งสถานที่เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2568 จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน นางสาวทิวสุดาศรีสุรพล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูเวียง ให้ประชาสัมพันธ์สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ทางเทศบาลตำบลภูเวียง ท่านสามารถเข้าไปชมได้ในการที่รับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ในช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลภูเวียง ซึ่งนะคะทางเทศบาลได้นำภาพและข่าวสารต่างๆ มาให้ท่านได้รับชมในระบบนะคะของเพจหรือว่า Facebook เทศบาลตำบลภูเวียง ซึ่งท่านสามารถได้ชมนะคะข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่ทางเทศบาลตำบลภูเวียง ซึ่งนี่คือสิ่งดีๆจากทางเทศบาลตำบลภูเวียงนำโดยท่านนายกทิวสุดาศรีสุรพล นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลภูเวียงค่ะ